สวัสดีครับผมลีออนกิตพจน์บุญญามณีครับผมรับบทเป็นแจ็คธีรดลครับ
สวัสดีครับผมซาเล้งนะครับรับบทเป็นจมกรครับในซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ใช่ ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับผม
character แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็จะเป็น เด็ก ที่แบบ ซนๆหน่อยแล้วก็แบบขี้อ้อนอะไรอย่างนี้อ้อนพี่จาใช่ครับ
ส่วนผมนี่คือตรงข้ามเลยก็คือว่าในเรื่องเนี่ยเป็นพระเอกลิเกครับผมแล้วก็เป็นคนแบบนิ่งๆสุขุมสุขุมดุๆครับแล้วก็เวลาสอนเขาเนี่ยก็จะมีการแบบทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ครับเขาเป็นแบบดาราที่ให้ผมแบบมาสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับในเรื่อง
อ่า ใช่ครับ คือ ใช
ใช่เป็นซุปตาร์ใน่เรื่องเลย
คือมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมต้องไปเรียนลิเกกับเขาด้วยก็เลยทำให้มาเจอเขาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และในเรื่องก็ต้องได้เล่นลิเกเองด้วยไหมหรือยังไง
เนี่ยเขาก็จะสอนในเรื่องเลยครับแล้วก็ สอนเล่นลิเกด้วยสอนร้องด้วยกับพี่เบิร์ดใช
ใช่ครับผม่ก็คือน้องเนี่ยคือแบบจากแบบเล่นไม่ได้เลยแบบว่าไม่ได้เป็นลิเกในชีวิตจริงก็ไม่ได้เป็นลิเกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการเวิร์กช็อปแล้วก็เราก็เริ่มไปด้วยกันเลยครับตั้งแต่ถ่ายคิวแรกจนคิวสุดท้ายเพราะว่าก็คือแบบยิ่งคิวสุดท้ายยิ่งน้องเล่นอะไรเงี้ยก็คือน้องเริ่มเล่นเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยร้องกลอนเป็นรำเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่
มันเป็นแค่ไหนขอ
ใช่
sample สักนิดนึง
โอ้โห
ผลการฝึกฝนเป็นยังไงบ้าง
เออฝนสักท่อนเบา
ก็ลิเก
ได้ ค่ำคืนแสงจันทร์สาดส่อง พี่จ้องมองตาหวาน ได้โปรดอย่าเพิ่งรำคาญ รู้สึกต้องการอยู่ใกล้
อ่
ประมาณนี้ครับ
ๆโอ้ตายแล้วพวงมาลัยเต็มคอแน่นอน
า
เตรียมรับพวงมาลัยเลย
สู้ได้สบายมาก แล้วความรักของเรามันเป็นยังไงในเรื่องมันหวานไหมหรือว่ามันขมหรือว่ามันเทามันอะไรประมาณไหนยังไงบ้าง
เอาอย่างนี้คือ spoil เล็กๆก็คือ
อ่ะ
นิดเดียวพอ
ช่วงแรกๆเนี่ยขมแต่ถ้าจะหวานตอน
เออ
EP ไหนเนี่ยก็คือต้องเปิดช่อง
อ่า
GMM TV ได้เลย
ต้องรอติดตามดูครับ
ใช่ครับ
แล้วหลายหลายคนแฟนคลับบอกว่าตัวพระเอกเองเป็นไทป์หมาเด็กเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็
จริงไหม
ผมว่าตรงนะผมว่าจริงนะเพราะว่าในถ้าเป็นในชีวิตจริงคือน้องเด็กกับผมด้วย
อ่า
ใช่ใช่ในชีวิตจริงคือเขาขี้อ้อนเหมือนกันเหมือนเด็ก
เออเป็นไทป์หมาเด็กขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ใช่
<laughs>
ใช่ใช่
ไหม
มีวิธีเลี้ยงหมาเด็ก
ใช่ครับ
เออนั่นดิหมาเด็กก็ดื้อนะบางทีน่ะ
เฮ้ย
หมายถึงว่าในเรื่องหรือว่าชีวิตจริงนะครับ
ไม่สองอย่าง
<laughs>
อ๋
ได้ไหม
อ
เออ
ก็ด้วยความที่แบบว่าเราโตกับเขาในชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ยก็คือเรามีอะไรเราก็จะแนะนำน้องอะไรเงี้ยถ้าดื้อหรืออะไรเราก็จะแบบเอ้ยคุยกันเลยอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อืม ครับ
ส่วนว่าดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเอ๊ะน้ำเสียงดูยังแบบไม่มั่นใจว่าเราดื้อหรือเปล่านะ
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
อะไรอย่างงี้แล้วเราจะได้ดูวันไหนยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ได้ดูวันที่3ธันวาคมครับผมที่ช่อง GMM 25 สี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับผม
ใครที่อยากไปเจอเราวันที่3ไปเจอที่ไหนอย่างไรได้บ้าง
อ่ะ
ก็ถ้าใครที่อยากไปเจอเรานะครับก็ไปเจอได้ที่ไอคอนสยามครับผมที่ชั้น7นะครับก็สามารถไปเจอกันได้นะครับ
มีโชว์สดๆเลยไหมลิเกสดๆตรงนั้นไหม
มีแน่นอน
ว้ายต้องไปแล้วอย่างนี้
มีแน่นอนแล้วก็อ่ยากให้ทุกคนดูมากโชว์นี้
ใช ใช
ใช่
วันนี้เอาสักหน่อยไหมนิดนึงไหมให้
่
โอ้ย
อเล็กสักนิดนึงโชว์สักหน่อย
ตัวนิดนึง เอาแบบร้องรวมได้ไหมครับแบบเป็น spoil ของวันนั้น
เอออ่ะได้ เอาเบาๆ
อ่ะ
ได้ได้ได้
เบา
โอ้
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
อ่า
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> นิดเดียวของโชว์ใช
อ่
่
รอติดตามโอเค อ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามของคู่หน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเอาซีรีส์ก่อนนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อของซาเล้งนะครับก็
ครับ
IG นะครับก็เล้ง.pct ครับแล้วก็ TikTok นะครับก็ pct02 Facebook ก็ pct02 เหมือนกันครับ
ของผมก็ IG leon_กิตพจน์ครับ แล้วก็ TikTok leon.กิตพจน์ครับผม